วันนี้เราจะมารีวิวการคืน กล่องอินเทอร์เน็ตบ้านหรือว่า Wi-Fi ตอนที่เราจะติดตั้ง ของ ทรูมูฟ นะ ตอนที่เราจะติดตั้ง เราจะติดตั้งฟรีทุกอย่าง เขาจะเดินสายให้ฟรีทุกอย่าง ถ้าเราไม่ใช้งาน Wi-Fi เราจะคืน เราจะต้องเสียอะไรบ้าง และเราจะต้องนำอะไรไปคืนเขาบ้าง ของผมเนี่ย ผมใช้มาประมาณ 15 ปีแล้วของ True แล้วเขาก็จะมาเปลี่ยนให้บ่อยๆ เขาจะมาเปลี่ยนกล่องให้เราปีละครั้ง เปลี่ยนให้ฟรีๆเลย เพราะเราเป็นลูกค้าของเขา แต่ทีนี้ คือเราจะไม่ใช้แล้ว เราจะใช้แต่ โทรศัพท์เน็ตจากโทรศัพท์อย่างเดียว อันนี้เดือนละ640กว่าบาท แต่เราจะไม่ใช้แล้ว เพราะเราไม่ค่อยมีเวลาใช้ ส่วนใหญ่เราจะใช้แต่เน็ตโทรศัพท์ <coughs> เราจะมาดูกันว่า วิธีการคืนบอกยกเลิก เราจะทำยังไง คือเราต้องไปที่ศูนย์ทู ศูนย์ทรูมูฟ ศูนย์ใหญ่นะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไป คืนกล่องทูกัน ที่ศูนย์ แล้วก็จะมีที่เขา ให้มาเพิ่มก็คือกล่อง True Vision จะเป็นกล่องดูหนังฟังเพลงดูกีฬา ผมทำกล่อง True Vision หาย กล่องที่เป็นกล่องทีวีที่เขาให้มา ผมทำหาย อันนี้ผมจะเอามาคืน ต้องเสียค่าปรับแน่นอน แล้วเราจะมาดูกันว่า ถ้าเราทำอุปกรณ์ของเขาหาย คืนอุปกรณ์ให้ กับทูไม่ครบ เขาจะหักอะไรเราบ้าง ศูนย์ทู ตอนนี้เราอยู่ที่ห้าง เดี๋ยวเราเดินหาศูนย์ทูก่อนว่าอยู่ตรงไหน ศูนย์ทูอยู่ใกล้ๆนี่เอง ตอนนี้เรามาถึงศูนย์ทูเรียบร้อยแล้วนะ
ยกเลิกเน็ตใช่ไหม
ยกเลิก
ชื่อใครนะ
ชื่อของผมเอง
ขอบัตรอีกทีนึง กล่องทีวีอยู่ไหนลูกค้า
กล่องทีวีมัน10 กว่าปีแล้วมันหายครับผม
หายเหรอ หายมันจะมีค่าบริการนะ ถ้าเรายกเลิกวันนี้มันจะมีค่าบริการประมาณ 3,000 บาท ไปเสร็จค่ะเดี๋ยวเราเซ็นเอกสารสักครู่นะ
ครับผม
เรียบร้อยค่ะ
ครับผม
จ้า
ก็ จบเรียบร้อย ในการคืนอุปกรณ์ของทูทั้งหมด เสียเงินไปทั้งหมด 2,595 บาท เพราะว่าเราทำอุปกรณ์ของเขาหาย เราก็ต้องจ่ายเงิน แต่ถ้าอุปกรณ์อยู่ครบที่เขาให้มาครั้งแรกอยู่ครบ เราจะไม่เสียเลยแม้แต่บาทเดียว